จะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดําเนินคดีได้ทันทีนะครับ,นะ,รบนะครับเรื่องของเอเงิน4ี่แสนล้านที่ไปฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างแรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจําเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้หนักการเมืองกัน เป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤตนะที่สถานการณ์ปกติก็แย่แล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ะล่าสุดที่ลําพูนเนี่ยนะครับอบจอลาพูนเะนี่ยปปชตั้งกรรมาการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กรกตลําพูนเะนี่ยหลังจากที่ไอเรื่องของอถุงยางชีพอบ,บริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วยที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะั้ไหลจังหวัดนี้กําลังถูกตรวจสอบนะ ติดตอนนี้ผมเห็นสารนิาพากษาติดคุกเป็นแถวเลยสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หุ้นส่วนทำการโหวตกันมาค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับประเด็นที่มีการโหวตกันมานั้นก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องประเด็นการทุจริตล่ะที่ผ่านมา นักปราศัยนักพูดนักโวยวายเขาก็อลวาดกันนะครับเรื่องของโควิดที่งบมาเรื่องของโควิด -19 ซึ่งปรากฏว่ามีการเอามาใช้นะครับมีการเอามาใช้แล้วก็เกรงว่าจะมีการทุจริตนะมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะด้วยเงิน4 0 0แสนบาทซึ่งจะเอาไปทำการปรับปรุงเอาไปพัฒนาให้ความรู้กับกเกษตรกรเนี่ยบางคนตั้งคำถามเงินตั้ง4,00แสนล้านเนี่ย จะอะไรมากมายจะไปปรับปรุงอะไรมากมายนะครับแล้วก็มันทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับมีการทุจริตหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่า,าคือเรื่องของมีการเรียกร้องเงิน,นค่าหัวคิวจะเอาคนป่วยเนี่ยหรือว่าเอาไปกักโรคตามโรงแรมต่างๆเนี่ยบอกว่าจะเอาลูกค้าไปส่งให้ก็คือทางรัฐจ,จะส่งให้แต่ ขอเรียกค่าหัวคิวเนี่ย40%ได้ไหมซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยเขาโวยมานะครับแล้วก็เป็นประเด็นข่าวนะครับซึ่งสาเหตุเกิดจากรัฐได้นุมัติก็ประมาณนำคนไทยจากต่างแดนเดินทางกลับมาก,ากักตัวนะระเรียกเวลา14วันคาดว่าคนไทยจะกลับมาประมาณ7-8หมื่นคนเพราะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคัดตัวเช่นโรงแรมขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการรองรับเพียงแต่ต้องผ่านมาตรฐานที่กำหนด อัที่มีขนาดโรงแรมใหญ่กว่า200ห้องนะครับพื้นไม่ปูพรมมีแอร์แยกแต่ละห้องมีใบอนุญาตประกอบการโรงแรมโดยพบว่าที่ผ่านมาในพื้นที่พัทยาชนบุรีนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับมีสถานประกอบการขนาดโรงแรมขนาดใหญ่ที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวนมากนั้นนะการกำหนดสถานประกอบการหลายแห่งนะก็มีถึงได้ไปแล้วประมาณ10,000ห้องล่าสุดองค์กรธุรกิจ ท่องเที่ยวอย่างสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชนบุรีออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันมีกลุ่มคนซึ่งไม่ทราบมาจากหน่วยงานใดเข้ามาประสานโรงแรมใหญ่หลายแห่งในเมืองพัทยาพร้อมกล่าวอ้างว่ามีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกโรงแรมให้ใช้เป็นสถานที่กักโรคนะกักตัวคนไทย ที่เดินทางมาจากต่างแดนนะครับโดยคิดอัตราเนี่ยค่าดำเนินการเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยค่าหัวคิวเนี่ย40%ของค่าที่หัวรัฐจ่ายรายละ1,000บาทต่อคนต่อวันที่ผมต้องนำเรียนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่ไม่ทราบว่ามาจากส่วนงานไหนที่ปรากฏอยู่ในข่าวนะครับบอกว่าได้เข้าไปนะครับเรียก รับเงินในการที่จะเสนอตัวให้เป็นโรงแรมที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวคนไทยที่กลับมาจากต่างแดนหรือที่เรียกว่าส t ตท u คอ a n น i n นนะครับพูดง่ายๆคือจะไปขอหักหัวคิวนี่แหละครับซึ่งนำเรียนนะครับว่าในเรื่องนี้ทางสอบอคนะครับโดยชุดย่อยที่ได้รับผิดชอบคือสอปมอ หรือศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้ทั้งในส่วนของกลาโหมมหาไทยและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเรายืนยันนะครับว่าไม่เคยมีหน่วยงานที่ออกไปทําหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ในการที่จะต้องไปมีส่วนต่างหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่านโรงแรมทั้งหลายที่เข้ามาต้องขอขอบพระคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ซึ้งใจอย่างมากอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดําเนินคดีได้ทันทีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้สบคโดยท่านผู้นรยการศูนย์ให้ความสําคัญเป็นอย่างสูงแล้วก็มีไม่กี่แห่งนะฮะที่ตอนนี้เราก็ได้เปิดเพื่อที่จะเพิ่มให้มี ความเป็นหลากหลายอย่างที่เคยนำเรียนก็คือ Alternative State Quarantine หรือโรงแรมที่มีคุณภาพในระดับที่สูงขึ้นสำหรับผู้ที่มีศักยภาพแต่ว่าต้องได้รับการจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับ,รบก็จะประสานเพื่อรับการคัดกรองและจะให้สามารถได้รับค่าใช้จ่ายจากรัฐซึ่งดีกว่าจะต้องปิดกิจาการและแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนะครับ ซึ่งนายทธเนศสุพระสหัตรังสีรักษาการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจงังหวัดชนบุรีเปิดเผยว่านะครับก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากหน่วยงานนะครับถึงนโยบายดังกล่าวแต่โรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งมองว่าค่าใช้จ่ายหัวละ1 0 0 0บาทแลกกับอาหาร3มือ้อค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลค่าอาหารอื่นๆตลอด2 4ชั่วโมงทั้ง14วันคงไม่คุ้มค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว และหากจะเปิดรับนะครับก็จะทําให้โรงแรมเสียสิทธิที่พนักงานจะรับเงินประกันสังคมนะครับที่รัฐจ่ายในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งโรงแรมส่วนใหญ่จึงไม่ได้เปิดรับนะครับเขายังบอกอีกว่านะครับทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมนักธุรกิจท่องเที่ยวพัทยาเองส่งชื่อโรงแรมที่สนใจเข้าโครงกรารไปแล้วจำนวน20แห่ง ก็ไม่รับการตรวจสอบมาตรฐานอะไรแต่พบว่ามีคนนําคนไทยจากแดนแดนมาพักโรงแรมหลายแห่งในพัทยาซึ่งไม่ทราบว่ามีมาตรการตรวจสอบมาตรฐานอะไรนะครับที่สําคัญที่ผ่านมามีคนบางกลุ่มอ้างว่าเป็นตัวแทนจากหน่วยง,งานของภาครัฐไม่ทราบสังกัดเข้าดาเนินการต่อเข้ามาติดต่อ,อยังโรงแรมโดยแจ้งว่ามีการพิจารณาให้ผ่านมาตรการนะครับการจัดตั้งเป็นโรงแรมหรือว่าง่ายค่าใช้จ่ายก็ตามที่ว่านี่นะครับ ขณะที่สมาคมธุรกิจแล้วก็ท่องเที่ยวพัทยาเปิดเผยว่ามีกลุ่มโักษณะเดียวกันมาติดต่อขอหักนะฮะค่าหัวคิว3-40%เช่นกันแม้โรงแรมบางแห่งอาจจะไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดแต่ก็สามารถดำเนินการประสานให้ได้นะครับโดยมองว่าการทำงานของกลุ่มนี้ทำงานกันเป็นทีมมีใครเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรคงไม่ทราบได้นะครับในขณะที่ที่ปรึกษาโรงแรมไทยภาคตะวันออก บอกว่ามีโรงแรมในเครือดูแลที่ดูแลนะครับเป็นโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งซึ่งผ่านมามีคนกลุ่มนี้เข้ามาติดต่อกันในหลายช่องทางแต่ด้วยราคาแถมมีการหักค่าหัวคิวอีกจึงได้ปฏิเสธไปและมองว่าไม่คุ้มค่ากับการเปิดบริการครบวงจรขณะที่ค่าตอบแทนเพียงหัวละ600-700ถึง700บาทเท่านั้นนะครับในขณะที่ที่ปรึกษาในทั้งในสับเพชร แล้วก็นายสินชัยที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยายังกล่าว่ว่าเรื่องนี้อยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังว่าเป็นบุคคลกลุ่มใดที่กระทําการเป็นขบวนการนะครับก็ชัดเจนมีไหมมีจริงไหมก็ตอนนี้ล่าสุดโคศกรัฐบาลบอกว่าพลเอกประยุทธ์ให้ความสนใจอย่างมากและก็สั่งให้มีการสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วน นะครับซึ่งผมว่างานนี้มีคนติดคุกงานนี้มีคนติดคุกในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขก็เต้นเลยนะฮะบอกว่าเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ไงก็สั่งสืบสวนเช่นกันนะเรื่องนี้สรุปนะมีเหตุเกิดขึ้นโรงแรมก็ทนไม่ไหวเขาร้องทุกข์นะครับผ่านสื่อมวลชนเป็นข่าวขึ้นมานาะยกสั่งดำเนินการทันทนะีรัฐบาลสั่งดำเนินการนี่คือข้อเรื่องที่1เรื่องที่สอง เรื่องเงินเยียวยาจำนวน400แสนล้าน400แสนล้านเนี่ยเอาไปสร้างงานซึ่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยมีการเสนอต่อคัมตรีแล้วก็ผ่านก็มานไปแล้วเงินส่วนนี้ปรากฏว่ามีการคือฝ่ายค้านนักวิพักวิจารณ์ทั้งสื้อเหลืองทั้งเสื้อแดงโจมตีหนักเลยบอกว่ามีการวิ่งเต้นเอาเงินนะครับให้กับบรรดาสสแบ่งโครงการกันไปทำจริงหรือไม่จริง นะถามผมผมก็เรียนจริงผมก็ทราบว่าจริงนะครับส่งให้บรรดาสสนะครับเพื่อที่จะทําโครงการเหล่านี้นะสสนี่ก็ดีนะเวลาโควิด1 9นะฮะระบาดขึ้นมาเงินสักบาทก็อไม่เอาบริจาคเข้าโครงการของมูลนิธินะของโครงการช่วยเหลือโควิด1 9กนี่ก็ไม่ทำนะไม่พอจะกินโครงการอีกนะแล้วตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ปรากฏว่ามีการเริ่มให้สสไ,ไปหางานมาแล้วให้หอสอไปหางานพวกใครพวกมันไปหางานไปเอาเงินส่วนนี้นะไปก็เรียกว่ากินข้าวหัวขิวนะถ้าเป็นจริงตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่นะอยู่ระหว่างอยู่ถ้าเป็นจริงมีการดาเนินการจริงพบการกระทําความผิดจริงผมเรียนนะติดคุกนะครับแล้วก็ผมคนหนึ่งเราไม่ยอมหรอกนะครับและจะเป็นปัญหาใหญ่เลย เป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เลยนะครับจริงๆเงินส่วนนี้ต้องไปทำอะไรบางคนบอกโอ้โหจ่ายเงินเกษตรกร,ร,กรตั้ง4แสนล้านจะไปฝึกอาชีพฝึกอาชีพอะไรผมเคยเรียนไว้ในหลักที่ชื่อว่าวรัาพินาศประชาชนพ้นภัยยุทธการนี้สิ่งที่ต้องทําคือกระบวนการเกินฟื้นฟูการฟื้นฟูต้องทําอะไรฝึกอาชีพเนะี่ยฝึกอาชีพอะไรนะครับ ฝึกอาชีพสร้างงานสร้างงานอะไรทั้งสร้างงานทั้งฝึกอาชีพสร้างงานก็คือขุดลอกห้วยหนองคลองบึงในช่วงหน้าแรงเพื่อรองรับหน้าฝนนะครับแล้วก็ขุดเรียบร้อยเป็นบอ่ออะไรเรียบร้อยเนี่ยนะทำธนาคารน้ําใต้ดินพอทําเรียบร้อยเสร็จก็เอาไปแหล่งท่องเที่ยวทํธนาคารน้ําใต้ดินเพื่อป้องกันน้ําท่วมนะอันเนี้ยให้กรมชลประทานทำนะครับส่วนเรื่องการฝึกแรงงานเนี่ยนะครับ เรื่องของการฝึกแรงงานผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับการฝึกแรงงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของขอให้การฝึกเกษตรกรเนี่ยหรือก็ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยคืออะไรคือการสร้างมูลค่าเพิ่มคือปกติปัญหาของเราคือยางพารามันล่วงเดียเดยเด๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยมันต้องสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างปาล์มเนี่ยที่หุ้นส่วนแล้วก็ผมก็ร่วมกันนะ่ะแก้ปัญหาด้วยปาล์มเอาไปทําเป็นน้ามันเพิ่มขึ้น พอไปน้ามันดีเซลเพิ่มขึ้นมันก็ทําให้ราคาปาล์มจากถูกมันก็กลายเป็นแพงที่ผ่านมามันถูกก็เพราะว่าน้ํามันมันล่วงตอนนี้น้ำมันมันขึ้นมาแล้วทยอยขึ้นน้ามันปาล์มก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆละนะครับเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะจําได้ไหมทุกส่วนคงจากันได้นะผมเคยเรียนว่าก็เอาไปทําที่นอนที่ที่นอนหมอนยางปูพื้นสนามฟุตบอลเอาไปทํานมปอมน้ำทมเทียมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซึ่งผู้หญิงก็จะมีใส่ดังเขาเนี่ย ไปลองทรงลองอะไรเนี่ยซึ่งอันเล็ก,ลกอันนึงผมถามว่าอันเท่าไหร่อันประมาณ600บาทแต่ยางใช้นิดเดียวนะฮะซึ่งให้เขาสร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาซึ่งล่าสุดรัฐบาลได้ประสานงานเตรียมสถานที่ขายไปแล้วโดยจะขายที่แมคโครนะครับสินค้าเกษตรที่ตกตามาต่างๆเนี่ยเอาไปขายที่แมคโครแมคโครจะทับที่ให้ขายฟรี Free. นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ควรดําเนินการแต่ตอนนี้มีความพยายามที่จะเอางบมาส่วนนี้ ซึ่งมาจากโควิด -19 เนี่ยเป็นเงินกู้ยืมเนี่ยนะครับจะเอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวซึ่งผมเรียนนะใครทำเนี่ยนะมันบาปนะในเรื่องของศาสนาพุทธนะแล้ใครทำงานนี้นะผมว่ามีคนร้องทุกอะ่ะมีคนดำเนินคดีตามกฎหมายแน่ๆเลยนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะพอร้องศารลร้องที่ปปชปุ๊บเนี่ย ไปฟ้องสู่ศาลอาญาทุจริตปุ๊บนะฮะร้อยละ9 5้าเติดคุกหมดเลยนะติดคุกหมดเลยนะฮะผมถึงเรียนไม่ล่วงหน้านะไม่ว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคุณจะเป็นรองนายกหรือคุณจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสติดคุกเป็นแถวเลยไม่มีเอาไว้นะปัจจุบันมีศาลอาญาทุจริตนะนะที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนั่นหมายความว่าไม่ควรทำนะฮะ และในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะท่านผู้ชมนะฮะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินดังกล่าวมันมาจากการแก้ปัญหาโควิด1 9เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมันเป็นเงินช่วยเหลือประชาชนในยามลำบากเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจกลับคืนมายังไปทุจริตอีกโอ้ผม่ไม่ไหวอะ่ะอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ทรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหานะครับถ้า มีการลงมือทําจริงคนที่ซวยคนแรกคือบนเอกประยุทธ์นะครับและก็เรื่องของอุปกรณ์และการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุขอันนี้น่าสนใจนะล่าสุดท่านใหม่เนี่ยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเนี่ยได้โพสต์ว่าเรื่องของการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับถ้ารัฐบาลไม่อุดเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยตอนนี้เริ่มปูดมาเรื่องโรงแรมมาเนี่ยนะฮะ ถ้าทบาลไม่แก้ไขปล่อยให้มีการทุจริตขึ้นมาอยู่ยากนะครับผมเรียนนีามาอยู่ยากนะแล้วก็ตอนนี้เรื่องของโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่ใครคนที่จะไปได้คนของเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนั่นแนหะเป็นใครกันเองหรือว่าเป็นในหน้าคนไหนกันเองยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอันนี้หนึ่งเรื่องแล้วยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ที่ใช้พ่นยาเนี่ยนะซึ่งผมทราบว่าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะ ผมรู้ชื่อด้วยใครเป็นคนเอาไปใครเป็นคนเอาไปเรียกเงินทั่วประเทศเลยหลายหมื่นล้านนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่สําหรับรัฐบาลนะผมเรียนไว้ก่อนนะฮะมันจะเป็นปัญหาใหญ่สาหรับรัฐบาลเลยเนี่ยนี่ปูดมาเรื่องแรกนะยังมีอีก2อสเรื่องเลยล่ะนะครับเงินมูลค่าก็สูงโควิด1 9ทีนว่าลำบากยังมีการทุจริตกันอีกผมว่าไม่ไหวนะนะครับเรื่องของยาอีกนะที่เอามาจากต่างประเทศอ่ปะปัจจุบันไทยสามารถผลิตได้แล้วนะฮะได้ดีกว่าประเทศอื่นๆด้วย นะซึ่งสภากาชาติไทยใดสมเด็จพระเทพเป็นผู้ดูแลเนี่ยก็สามารถสร้างยาได้แล้วนะนะแล้วก็มีการถแถลงข่าวไปแล้วนะแล้วนะนะเป็นประเทศแรกที่สามารถสร้างยาที่ต่อต้านไวรัสนะได้เป็นที่เรียบร้อยนะนะใช้ฆ่าไวรัสได้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศแรกเนี่ยที่ใช้ยาตอนแรกใช้ยาผสมผสานตอนหลังใช้มาปรับปรุงแล้วผสมกับเลือดตอนนี้ผลิตเป็นเรื่องเป็นราวนะนั่นหมายความว่า จะปล่อยให้เกิดการทุจริตไม่ได้ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ผมในฐานะประชาชนก็มาเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะทุจริตไม่ได้หรอกนะครับไม่ใช่หมายว่าเอ,อ้นนี้เขาถูกแล้วบอกเขาถูกแล้วก็จะต้องไปบอกเขาทุจริตก็เราไปปกป้องนี่ไม่เอานะฮะไ,ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมว่าไม่ถูกอะ่ะเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินภาษีเป็นเงินที่มีเราเนี่ยมีการกู้ยืมจากประชาชนซึ่งผมไม่คําแนะนาว่าต้องกู้ยืมจากประชาชนนะโดยการทําพันธบัตรนะครับจะมาสร้างนี้เพิ่มเติมแล้วตรงนี้จะมาเอาทุจริตกันอีกตายแล้ว นะครับก็อยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะก็เรียนให้ทราบนะครับว่าผมไม่สำนุนนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ทาถูกแล้วในเรื่องของไปไล่เบีย้ยพวกนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเรื่องของเ,อง,เงิน4ี่แสนล้านที่ไปฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างแรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจําเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้นักการเมืองกันเป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤต ที่สถานการณ์ปกติก็แย่แล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ฮะล่าสุดที่ลําพูนเนี่ยนะครับอบจอลําพูนนะคปปชตั้งกรรมการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กรกตลําพูนเะนี่ยหลังจากที่ไอ้เรื่องของอถุงยางชีพอรบริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วยที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะั้นไหลจังหวัดนี้กําลังถูกตรวจสอบนะติดตอนนี้ผมเห็นสาริภากษาติดคุกเป็นแถวเลยนะครับ ติดคุกก็ไม่ไม่ค่อยรอดอะติดคุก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 ตลอดอะคนมีชื่อเสียงหลายท่านติดคุกนะผมเรียนทราบนะฮะในภาคเหนือเยอะมากเลยติดคุกไปสารอาญาทุจริตไม่เอาไว้เลยฮะเพราะว่าพวกนี้โกงกินภาษีของประชาชนถ้าเข้าไปโกงกินก็อย่าเข้าไปเลยนะะรัฐบาลต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ดีนะครับการสั่งตรวจสอบเป็นเรื่องถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วนะครับแต่สิ่งนี้คือข้อเท็จริงผมยืนยันผมไม่สนับสนุนให้เกิดการทุจริตแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ดูแลรักษาปูนชนมาวันนี้พบผ่านภัยเจออายุฝนเราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตรายในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตายพร้อมพีกายเพื่อพี่น้อง ประชาชนเราทุกคนจะสู้แม้ชีวาวายเพื่อวันใหม่สดใสหลุดพ้น